สวัสดีตอนนี้อยู่เกม Sky หัวข้อที่จะมาพูดวันนี้ก็คือ มารู้จักเกม Sky ให้มากขึ้นกว่าเดิมขอย้ำคำนี้ไว้นิดนึงนะครับว่าสำหรับบางคนเท่านั้น ขอเกริ่นไว้สักนิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะเล่นเกม Sky หรือคนที่หมดไฟกับเกม Sky มาพูดในส่วนของผู้เล่นใหม่กันก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่ในเกม Sky เนี่ยคุณเนี่ยดาวน์โหลดเกมมาเนี่ยสิ่งแรกที่พวกคุณควรทำเลยก็คือ เล่นเกมให้ครบทั้ง 7 ด่านก่อน และระหว่างทางถ้าเป็นไปได้ให้พยายามเก็บสปิริตตัววิญญาณนะครับที่บอกในเรื่องของเกม Sky รวมถึงไอ้ตัวเด็กแสงนะ ตัวนี้น่ะยิ่งคุณเก็บเยอะคุณก็ยิ่งมีปีกบินเยอะมากขึ้น และขอ spoil ด่านสุดท้ายเลยนะครับว่าด่านสุดท้ายนี่บังคับตายนะและขอย้ำอีกทีว่ามันบังคับตาย <coughs> หากว่าพวกคุณที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถเก็บสปิริตจนหมดเด็กแสงจนหมดแล้วก็ทำทุกอย่างตามที่ผมบอกไว้ข้างต้นเมื่อกี้ได้ก็ คุณเข้าถึงเกมนี้ไปก้าวหนึ่งแล้ว มาสู่เนื้อหาที่จะทำให้พวกคุณรู้จักเกม Sky มากขึ้นนะเกม Sky เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 วัตถุประสงค์หลักในการที่เราจะเล่นนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัว จุดประสงค์ที่ 1 เลยก็คือท่านผู้ชมจะต้อง เก็บเทียนครับเพื่อที่จะเอาไปแลกชุดเครื่องดนตรีหรือว่าหน้ากากบอก spoil ไว้ก่อนเลยว่าของแพงมาก เทียนหนึ่งเล่มในเกม Sky เนี่ยผมบอกเลยว่าได้โคตรยาก ของทุกชิ้นในเกม Sky ล้วนเป็นของ rare เพราะต้องใช้เวลาเด่นมันอยู่ที่การฟาร์มเทียนนี่แหละ การฟาร์มเทียนของเกม Sky นั้นเราจะต้องฟาร์มเทียนในด่านเดิมๆ จุดเดิมๆ ในทุกๆวัน ใครที่ไม่ชอบอะไรเดิมๆ หรืออะไรที่มันซ้ำซาก บอกตามตรงว่าเล่นเกมที่ทรมานนะ โอ้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเบื่อกับของของสปิริตประจำด่าน dev หรือผู้พัฒนาก็มีคอนเทนต์และกิจกรรมดีๆมาให้คุณ Spirit Event เจ้า Spirit Event เนี่ย บางทีมันจะมาพร้อมกับ map ใหม่ๆ ไอเทมใหม่ๆ พร้อมกับราคาเทียนที่โคตรแพง มันก็จะเป็นจำพวก Spirit Season Traveling Spirit ที่จะมาแค่ช่วงเวลาสั้นๆ และของโคตรแพง แต่นั่นแหละครับคือเสน่ห์ของตัวเกม ของทุกชิ้นมีคุณค่าในตัวของมัน โดยเฉพาะทางจิตใจ และเมื่อท่านผู้ชมดูมาถึงจุดนี้ท่านผู้ชมอาจจะตั้งคำถามว่า
พี่แล้วสปิริตมันเก็บตรงไหนเด็กแสงมันอยู่ตรงไหน
สารพัดคำถามอีกมากมาย ผมบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมสามารถกดได้ที่ตัว i และดู playlist ความรู้พื้นฐานของเกม Sky หรือว่าจะไป search หาใน YouTube ก็ได้ มันมีหลายๆช่องที่ทำ spoil ไว้ ถ้าอยากอุดหนุนคนไทยแหละก็ช่อง The Light Official กับ b u r b y หรือจะดูช่อง Origini C ก็ได้นะ <gasps> วัดซันขายของอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน คลิปยังไม่จบ ต่อไปจะมาบอกจุดประสงค์ที่ 2 ของการเล่นเกม Sky เอาว่าคุณฟังช่วงแรกไปแล้วคุณอาจจะคิดว่า โอ้โห เกมนี้เป็นแค่เกมกินเวลาชีวิตเกมหนึ่ง งั้นมาฟังจุดประสงค์ที่ 2 ของการเล่นเกมนี้เพื่อนก็ตรงนี้เลยว่า community ของเกม Sky เนี่ยเป็น community ที่อบอุ่น ด้วยระบบของเกมที่บังคับให้คุณนั้นมีเพื่อน จะเป็นประตูที่ใช้ 2 คนขึ้นไปในการเปิด หรือแม้กระทั่งระบบหัวใจที่ต้องหาจากเพื่อน เพราะว่าแลกกับสปิริตเท่าไหร่มันก็ไม่พอ รับรองได้เลยว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้คุณจะมีเพื่อนอย่างแน่นอน ชัวร์ป้าสังคมของเกม Sky เนี่ยเป็นสังคมที่มีแต่การให้ จะเป็นให้กำลังใจ ให้ความช่วยเหลือ รับประกันการฮิวใจแบบ 80% โอ้โห สังคมดีขนาดนี้จะมี toxic ไหม มีครับ toxic ในเกมนี้ได้แก่ลอกหม้อไม่เลือกหน้าเกาะฟาร์มอย่างเดียว พวก TFK ทิ้งร่างกายเอาไว้ให้เพื่อนลาก แต่ผมเชื่อว่ามันก็เป็นส่วนน้อยในเกมสังคมโดยรวมของตัวเกมก็จะเป็นสังคมที่ดีและดีมากเอาว่าคุณต้องการจะมีส่วนร่วมกับสังคมเหล่านี้ ก็แนะนำกลุ่มพวกนี้เลยครับสกายไทย หรือจะเป็น Discord The Light ก็ได้ คุณก็จะเข้าถึงสังคม community ของเกมนี้มากขึ้น สุดท้ายนี้ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ตัดสินใจว่ากำลังจะเล่นเกม Sky หรือไม่ รวมถึงคนที่หมดไฟกับเกม Sky นี้ไม่มีขายของท้ายคลิป
ด้วย
แต่มีขายของตรงกลางๆคลิปแบบเนียนๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ